สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดีรู้แล้วทำเถอะ พอดแคสต์เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟังปรับกระบวนคิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าเราจะเอ่ยถึงดารานักแสดงคนหนึ่งที่มีความสนใจเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชื่อของคุณนุ่นศิรพันธ์ วัฒนจินดา น่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีเรื่องราวการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจนเป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางนะคะ ในวันนี้ทางพอดแคสต์ของเราได้มีโอกาสไปฟังคุณนุ่นเล่าเรื่องวิถีชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในการเสวนาออนไลน์จากการอบรมหลักสูตร โค้ชความคิด ออกแบบชีวิตให้สุขภาพดี ซึ่งจัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ คุณนุ่นศิรพันธ์เล่าว่าความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม จุดเริ่มต้นนั้นมาจากเมื่อ 10 ปีก่อนนะคะ ตอนที่เริ่มคบกับสามี คือคุณท็อปพิพัฒน์ อภิรักษ์ธนากร ตอนมาจีบกันใหม่ๆนั้นนะคะ ช่วงนั้นคุณท็อปพิพัฒน์เนี่ยมีความสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วค่ะ แล้วก็พาไปดูภาพยนตร์สารคดี เรื่องหนึ่งซึ่งได้รับรางวัลออสการ์นะคะ เรื่องนั้นชื่อว่าเรื่องจริงช็อกโลกหรือ An Inconvenient Truth ค่ะ โดยเป็นเรื่องราวของนายอัลกอร์นะคะ อดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐ ในยุคของประธานาธิบดีบิลคลินตัน อัลกอร์ได้เดินสายบรรยายรณรงค์ทั่วทั้งสหรัฐเรื่องของภาวะโลกร้อนค่ะ แล้วก็รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโลกด้วยนะคะ อัลกอร์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 2550 ค่ะ เรื่องโลกร้อนเนี่ยนะคะ ในยุคนั้นเนี่ยคุณนุ่นศิรพันธ์เล่าว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวคุณนุ่นมากๆนะคะ พอได้ไปดูเรื่องนั้นเนี่ยกลับมาก็มาค้นหาข้อมูลเรื่องสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะมีประเด็นขยายต่อ แล้วก็นำไปพูดคุยกับคุณท็อปพิพัฒน์ในการพบกันครั้งต่อไปได้ คุณนุ่นค้นคว้าจนพบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าตกใจค่ะ ที่เรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนเรามากเหลือเกินนะคะ คุณนุ่นใช้เวลาในการค้นข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆนานารวมทั้งสนทนาแลกเปลี่ยนกับคุณท็อปพิพัฒน์ในช่วงนั้น สมัยนั้นเนี่ยคุณนุ่นเล่าว่า Google เนี่ยนะคะบทความต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นภาษาไทยค่อนข้างหายากค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นในเมืองไทยยังไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องนี้ไม่มีการพูดถึงมากนักนะคะ ดังนั้นบทความทั้งหลายที่อยู่ใน Google ในสมัยนั้นน่ะก็จะเป็นภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็ใช้เวลาในการอ่านค่อนข้างนานนิดนึงสำหรับคุณนุ่น คุณนุ่นจะอ่าน ข้อความอ่านบทความต่างๆเนี่ยตั้งแต่วันพฤหัสและก็ศุกร์พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ได้เจอคุณท็อปพิพัฒน์ก็เหมือนกับเป็นการเตรียมเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ประเด็นที่ในสมัยนั้นเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาก็เริ่มที่จะพูดเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกันมากขึ้นแล้วนะคะแต่ในเมืองไทยในยุคนั้นเนี่ยคุณนุ่นศิรพันธ์บอกว่ายังเงียบๆอยู่ไม่มีประเด็นนี้ เป็นเรื่องถกเถียงกันในสังคมเลยนะคะแล้วก็การหาอ่านต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างยาก การพัฒนาความสัมพันธ์จากการที่ได้พบเจอกันไปเที่ยวเล่นแล้วก็เริ่มด้วยการพูดคุยกันเรื่องของประเด็นที่อยากจะทำให้ชายหนุ่มประทับใจมันกลับกลายเป็นคุณนุ่นเนี่ยเป็นผู้ที่หันมาสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังแล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็สนใจในสิ่งเดียวกันละ ในที่สุดเนี่ยจากการพูดคุยแลกเปลี่ยนก็พัฒนาโดยการที่เริ่มมาทำกิจกรรมที่คู่รักทั้งสองเริ่มทำด้วยกันเมื่อ 12 ปีก่อนค่ะ คุณนุ่นศิรพันธ์และก็คุณท็อปพิพัฒน์นะคะได้เปิดร้านที่ชื่อว่า Eco Shop ขายสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นสินค้าประเภทที่เป็นงานดีไซน์เป็นส่วนใหญ่ เรียกว่า Eco Shop เนี่ยน่าจะเป็นร้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแห่งแรกๆของประเทศไทยนะคะในช่วงนั้น และช่วงนั้นเนี่ยคุณนุ่นศิรพันธ์เองก็จ้างพนักงานขายที่เป็นผู้พิการนะคะมาเป็นคนที่ให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม สินค้าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นงานดีไซน์ที่ไปเอาเศษวัสดุต่างๆเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าด้วยการออกแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่ง นะคะตกแต่งบ้านตอนหลังๆเนี่ยทางคุณนุ่นศิรพันธ์และคุณท็อปพิพัฒน์ก็พัฒนาร้านของตัวเองเนี่ยให้เป็นศูนย์การเรียนรู้งานออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ขยายสินค้านอกจากของแต่งบ้านก็กลายเป็น สินค้าต่างๆในหลายมิติมากขึ้นนะคะมีทั้งอาหารขนมยาแล้วก็ของอุปโภคบริโภคอื่นๆด้วย นอกจากนี้นะคะทั้งคุณนุ่นศิรพันธ์และก็คุณท็อปพิพัฒน์เนี่ยก็ร่วมกันเปิดบริษัทคล้ายๆเอเจนซี่ที่ให้คำปรึกษาทางด้านสังคมและก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเริ่มทำแคมเปญรณรงค์ให้กับองค์กรต่างๆนะคะรวมทั้งสร้างแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มให้กับองค์กรต่างๆด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เหมาะมากนะคะสำหรับ work from home ในช่วงนี้เพราะว่าถ้าเราสามารถใช้ชีวิตในบ้านของเราแล้วก็สามารถที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมได้โดยผ่านแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องดีสุดท้ายปลายทางเนี่ยนะคะคุณนุ่นคาดหวังมากว่า การใช้แอปพลิเคชันของบริษัทของคุณนุ่นเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยสามารถรวบรวม Data แล้วก็นำ Data นั้นไป เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมในองค์กร จากองค์กรจากบริษัทมันก็จะขยายตัวออกไปในแง่ของชุมชนได้ในอนาคตค่ะ เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ คุณนุ่นศิรพันธ์เนี่ยได้ให้ความสนใจในเรื่องของการรณรงค์ No Single Use Plastic ปัญหานี้เป็นกระแสหลักในต่างประเทศอย่างมากนะคะ เพราะว่าพวก Single Use Plastic หรือขยะที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่นถุงก๊อบแก๊บขวดน้ำพลาสติก หลอดพลาสติก แก้วพลาสติก ช้อนส้อมพลาสติก หรือแม้แต่ก้านสำลีพลาสติกเนี่ย เหล่านี้คือตัวอย่างพลาสติกที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์จนเกินจำเป็นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมีอายุการใช้งานแค่ครั้งเดียว ใช้เสร็จปุ๊บก็โยนทิ้งปั๊บกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ กลายเป็นปัญหาสำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้ขยะพลาสติกเนี่ยมีมากมายจนเกินกำลังในการจัดการในปัจจุบัน และที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือมันหลุดรอดออกไปสู่ท้องทะเลเนี่ยปีละประมาณ 8-12 ล้านตันทีเดียว เราก็คงจะเคยเห็นภาพนกทะเลนะคะ ที่ป้อนเศษพลาสติกให้กับลูกนกกิน หรือว่าข่าวเต่าทะเลหรือวาฬตายเพราะว่ากินขยะพลาสติกเข้าไปเป็นจำนวนมาก กระแสของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการรณรงค์ลดการใช้ขยะพลาสติกหรือขยะที่ไม่ย่อยสลายเหล่านี้เนี่ยมันขับเคลื่อนในหลายประเทศอย่างแพร่หลายมากๆนะคะ แล้วก็คุณนุ่นศิรพันธ์แล้วก็คุณท็อปพิพัฒน์เองก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคิดว่าการที่เราคิดว่าจะทำยังไงให้คนเนี่ยลดการใช้ขยะพลาสติกเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่ต้นทางเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด แล้วก็เลยมีการพัฒนาความคิดออกมานะคะ โดยที่สร้างเป็นเกมคือเป็นแอปพลิเคชันให้มาสะสมตัวการ์ตูน สะสมพื้นที่สะสม Eco Point เพื่อจะแลกสิทธิประโยชน์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ จากการช่วยกันลดขยะพลาสติก อันนี้ก็เป็นโครงการเป็นโปรเจกต์ที่ทางคุณนุ่นศิรพันธ์และคุณท็อปพิพัฒน์ได้ร่วมกันทำ เรามาดูกันค่ะว่าวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของคุณนุ่นศิรพันธ์และครอบครัวนั้นเป็นยังไงบ้าง คุณนุ่นศิรพันธ์เนี่ยเติบโตมาจากการที่ มีคุณพ่อเป็นต้นแบบค่อนข้างมาก คุณพ่อจะเป็นคนที่ใส่ใจกับเรื่องของการนำสิ่งที่ทิ้งไปแล้วนำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ใหม่นะคะ ก็เป็นคนค่อนข้างให้ความสนใจแล้วก็ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับลูกๆในครอบครัว เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่คุณนุ่นได้รับจากการอบรมจากครอบครัว ขวดแก้วค่ะ ขวดแก้วของครอบครัว วัฒนจินดานี่นะคะ จะเป็นขวดแก้วที่จะถูกนำกลับมาใช้ และก็จะทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็นำกลับไปใช้ใส่อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวของคุณนุ่นศิรพันธ์นะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ยทำมานานแล้วก็คือการนำขวดเครื่องดื่มบำรุงร่างกายที่ได้จากกระเช้างานปีใหม่เนี่ยค่ะ หรือเทศกาลต่างๆเนี่ยนำมาล้างแล้วก็ตากให้แห้ง ใช้เก็บอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นน็อต ตะปู หรือว่ายา หรือว่าของใช้กระจุกกระจิกภายในบ้าน ซึ่งคุณพ่อเนี่ยทำเป็นนิสัยแล้วก็ทำมาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะคะ สิ่งที่ปลูกฝังในครอบครัววัฒนจินดาอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้กล่องพลาสติกหลายๆขนาดแทนถุงพลาสติกค่ะ บ้านของคุณนุ่นศิรพันธ์นี้นะคะ จะมีกล่องพลาสติกขนาดต่างๆเนี่ยเตรียมไว้ เวลาที่จะไปจ่ายตลาดหรือโดยเฉพาะการไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเพื่อจะซื้ออาหารเนี่ยนะคะ คุณนุ่นจะนำกล่องพลาสติกเหล่านี้เนี่ยไปด้วย แล้วก็นำไปใส่ผักหรือผลไม้ที่ซื้อ เพื่อที่จะลดการใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาที่ต้องมาแกะถุงทิ้งถุง นะคะ โดยที่พอใส่กล่องพลาสติกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ เก็บเข้าตู้เย็นได้ทันที หรือว่าจัดแบ่งใส่จานรับประทานได้ทันที สิ่งที่ได้รับการปลูกฝังมาอีกประเด็นหนึ่งของครอบครัวของคุณนุ่นก็คือ ไม่ต้องอายที่จะขออาหารใส่กล่องกลับบ้านค่ะ ฟังแล้วก็อาจจะงงว่า คุณนุ่นศิรพันธ์ดาราที่มีชื่อเสียงทำอย่างนั้นจริงๆหรอ คุณนุ่นศิรพันธ์เล่านะคะว่าจริงๆแล้วนิสัยนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยทำให้เป็น นิสัยประจำเลยในเรื่องของการรับประทานอาหาร สังเกตไหมคะเวลาที่เราไปงานสัมมนา งานประชุมตามโรงแรมต่างๆเนี่ยมักจะมีอาหารเหลือจำนวนมากค่ะ ซึ่งทางโรงแรมเนี่ยพอเสร็จงานแล้วเขาก็ต้องนำไปทิ้ง โรงแรมบางที่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่แบ่งใส่ถุงเอาไว้ให้แขกเนี่ยนำกลับบ้านได้ คุณนุ่นศิรพันธ์บอกว่าสิ่งที่เธอปฏิบัติเป็นประจำก็คือเธอจะเตรียมกล่องพลาสติกไป เพื่อขอให้ทางโรงแรมนั้นนำอาหารเหลือจากการจัดเลี้ยงในครั้งนั้นเนี่ยนะคะ แบ่งกลับไปรับประทานที่บ้าน ลดการบูดเน่า ลดการทิ้ง เพราะอาหารที่มันบูดเน่าเนี่ยคุณนุ่นบอกว่ามันจะกลายเป็นก๊าซมีเทนที่ก่อปัญหาให้กับโลกค่ะ คุณนุ่นศิรพันธ์เล่าว่านะคะว่าไม่เคยอายเลยนะคะ คุณนุ่นเนี่ยจะบอกกับพนักงานโรงแรมทันทีว่าต้องขอโทษนะคะ อันนี้อร่อยมาก อยากจะขอนำกลับไปทานที่บ้าน ต้องบอกเลยค่ะว่าเราต้องเชิดหน้าด้วยความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณนุ่นศิรพันธ์ทำเนี่ยมันเป็นการที่เรียกว่ารักโลกอย่างหนึ่งนะคะ Food waste หรือการทิ้งเศษอาหารให้กลายมาเป็นขยะหมักหมมเนี่ย มันมีอันตรายมากกว่าที่เราจะคิดนะคะ เพราะว่ากระบวนการที่เศษอาหารเหล่านี้ถูกกองเอาไว้เป็นภูเขาเหล่ากาเนี่ย มันจะเป็นกระบวนการที่ปล่อยก๊าซมีเทนขึ้นมานะคะ อันตรายกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซะอีก ดังนั้นการกินอาหารให้หมดและเอากลับบ้านเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ช่วยรักโลกในทางหนึ่งด้วยค่ะ สิ่งที่คุณนุ่นให้ความสำคัญโดยที่ต่อมาก็เป็นการพัฒนาเป็นธุรกิจเลี้ยงชีพได้นั่นก็คือการถูกปลูกฝังให้นำสิ่งที่เหลือใช้เนี่ยนะคะมาประดิษฐ์หรือมาทำให้มันเป็นสิ่งที่นำมาใช้ได้อีกในรูปแบบต่างๆซึ่งคุณนุ่นก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะรวมทั้งร่วมมือกับคุณท็อปพิพัฒน์เนี่ยได้ทำธุรกิจออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถขายได้ใน ราคาที่สูงเรียกว่าเพิ่มมูลค่าจากการเป็นขยะเนี่ยมากขึ้นกว่าหลายเท่าทีเดียวค่ะ คุณนุ่นศิรพันธ์ทิ้งท้ายเรื่องวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเอาไว้ด้วยนะคะว่าความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะมันสามารถนำไปใช้ในหลายๆมิติในชีวิตได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวในครอบครัวหรือกับหน้าที่การงานนะคะการมาต่อยอดเป็นธุรกิจเป็นกิจการเพื่อสังคม สุดท้ายคุณนุ่นศิรพันธ์ก็ได้นำมาต่อยอดเลี้ยงตัวเองได้อยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ คุณนุ่นศิรพันธ์ยังฝากบอกนะคะว่าความสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องใส่ใจกันนะคะตั้งแต่วันนี้แต่ว่าอย่าให้ตึงเกินไปค่ะถ้าเราใช้ชีวิตแบบตึงมากๆเนี่ยเราจะทำสิ่งนั้นได้ไม่นานนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปปรับทีละเล็กทีละน้อยค่ะซึ่งจะทำให้ขยะที่มันมีอยู่10เนี่ยมันก็จะลดลงได้เรื่อยๆนะคะแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าทุกคนได้ช่วยกันมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากจนบางทีมันอาจจะเหลือศูนย์ก็ได้ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วดูเหมือนว่าหากเราจะปรับให้การใช้ชีวิตเนี่ยให้มีวิถีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นอะไรมากนะคะ ฟังจากสิ่งที่คุณนุ่นศิรพันธ์ได้รับการปลูกฝังมาในครอบครัวก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับใกล้ตัวเราแล้วก็สามารถทำได้ทำทีละเล็กทีละน้อยเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้นะคะเรามาเปลี่ยนความคิดเพื่อชีวิตที่ดีรู้แล้วทำเถอะค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กร ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรารู้แล้วทำเถอะค่ะ พบกันใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ